ครับผม
อ่าวันนี้ได้รับรางวัลอะไรคะ
เป็น
ครับก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์ยอดเยี่ยมครับผม
เออเป็นไงบ้างคะเพลงเรามาถึงตรงนี้เลย
ฮะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาถึงตรงนี้เหมือนกันพี่เพราะว่า
อืม
ก็ผมว่าทุกคนทุกคนใน Rookie หรือว่าทุกคนที่ทำ GELBOYS มาตั้งแต่เริ่มก็
อืม
รู้สึกว่าเราเราทำนะ หน้าที่ของเราหรือว่าผลงานของเรานะตรงหน้าให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยไม่เคยได้คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าเอ่อเพลงจะนำเรามาสู่จุดนี้อะไรเงี้ย
จริงๆคิดไหมว่า เพลงเรามันจะแบบเปรี้ยงป้างขนาดนี้ตอนที่ก่อนเพลงปล่อย
ฮะ ไม่เคยคิดเหมือนกันพี่ เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้ว เออก็อย่างที่บอกไปครับว่าเราทำนะตรงหน้าให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยแบบว่าเอาให้มันรอดเพราะว่ามันยากมากพี่ <laughs> พูดตรงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออไม่ได้ฝันตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
เออ เออแล้วตอนเขาประกาศว่าเพลงของเรามันได้แล้วอะได้รางวัลเพลงประกอบยอดเยี่ยมแห่งปีแล้วอืมมันเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกบนนั้นตอนนั้น
ฮะ ครับ ตื่นเต้นครับเมื่อกี้ขึ้นไปก็มีเสียงหลงนิดหน่อยแต่ว่าก็โอเคครับดีครับเป็นยังไงบ้างครับพี่กอบ
แล้วเป็นความเป็นยังไงบ้างคะอีกทั้งสองท่านความรู้สึก
ก็อ่ะดีใจมากครับ ก็ความจริงความจริงเวลาทำเพลงเนี่ย ถ้าเกิดว่า คนฟังหรือทุกคนมีความสุขกับมัน มันก็เป็นรางวัลให้กับ <coughs> พวกเราอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นการ confirm แล้วก็ ดีใจดีใจมากครับ
มีอะไรไงบ้างคะ
ได้หลีมา
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นเกียรติมากๆที่แบบว่าได้มีโอกาสในการเขียนเพลงนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ให้โอกาสด้วยค่ะ
ครับมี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 เอฟูอีกคนนะครับเป็นโปรดิวเซอร์พอดีว่าวันนี้ติดธุระครับ
ใช่พี่ฟู ครับผม
แล้วอย่างนี้แบบ
อันนี้เราเราจะมีซิงเกิลต่อไปไหมคะเนี่ย
ครับเอ่อ ซิงเกิลต่อไปก็อยู่ที่แฟนๆแล้วครับว่าอยากฟังไหมถ้าอยากฟังก็เดี๋ยวมีฮะ
แล้วถ้าแล้วถ้าสมมติว่าแฟนๆเขาบอกว่าอยากฟัง
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ปล่อยเลย
คือคุณมีพร้อมแล้ว
ไม่มีผู้เล่น
นี่เขายังไม่รู้นะที่เขายังไม่รู้
<laughs> อ่าอ่าอุ๊ยอะไรล่ะ
เอ้ย
อุ้ย
อุ๊ย
แล้วถ้าสมมติว่ามันจะมีมันจะมีนิวอยากได้แบบไหนคะอยากได้แบบเดิมไหมหรือว่าอยากเปลี่ยนมูดหรืออยากยังไงไหมคะ
พ่อ ครับ อ่า ก็ผมว่ายังต้องคงคง feel ความแบบเป็นตัวตนของผมอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีความขี้เล่นสนุกสนานทะเลนอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ว่าอาจจะเป็น mood ยังไงเล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้ครับรอฟังเออฮะ
จะติดตามเนาะ
ครับรอติดตามนะฮะผมครับ
ได้โอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ทุกคนมากนะครับขอบคุณนะครับ